ครับ 你好 ก็สวัสดีครับ ผมไมค์ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดหมวกให้ดูครั้งแรกนะครับ ดูสิ ผมเพิ่งตัดผมมาเมื่อวานนะครับ ดูเท่มากเลยครับ ดู ก็คือว่ามีคนคอมเมนต์มาให้ผมเปิดหมวกให้ดูครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยเขาบอกว่าให้พี่เปิดหมวกให้หน่อย ได้ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ โอเคครับ เนี่ยผมนะครับ ผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมผมต้องใส่หมวกครับ ก็คือว่าผมก็อยากต้องการจะเป็นดาราแบบว่า <laughs> ไม่ใช่ดาราหนังนะ ผมโตขึ้นผมไม่อยากเป็นดาราหนังนะครับ แต่ผมอะอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ ทำเงินแบบเนี้ยครับ โอเค ผมอะก็คือว่าผมใส่หมวกเพราะว่าผมอยากดูเท่ๆไปอีกแบบนึงครับ แต่ว่านี่ผมก็เป็นคนจีนนะครับ ผมเป็นคนจีนลูกครึ่งไทยนะครับเนี่ย โอเค แต่ผมพูดไทยได้เริ่มชัดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค งั้นก็ขอแค่นี้นะครับ สำหรับใครชอบลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ช่องไม้ Channel จีนไทยแท้ทั้งสองช่องด้วยนะครับ 谢谢ไทยโกเหยียนทุกคนด้วยนะครับ 再见 สวัสดีครับ